สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายลีชาเบโทกุครับ
สวัสดีครับผมนายจิวหันตันครับ
สวัสดีครับผมนายกิติชัยสุขใจครับ
สวัสดีครับผมนายสมบูรณ์ชูพันธ์ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพแสงทองครับ
วันนี้นะครับกลุ่มเราจะมาพูดถึงข้อกำหนดทางจริยธรรมครับ ไปดูเลยครับ
ข้อหนึ่งนะครับ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่นนะครับ ข้อสองไม่ทำการรบกวนการทำงานของผู้อื่นนะครับ
ข้อสามนะครับไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสารนะครับผม ข้อสี่ไม่แก้ไขสอดแนมหรือแก้ไขไฟล์ของผู้อื่นนะครับ
ข้อ ห้า ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างหลักฐานข้อมูลที่เป็นเท็จ หก ไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์
เจ็ด ไม่เอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แปด ไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์
ข้อเก้านะครับไม่กระทำสิ่งที่เป็นผลเสียหายต่อสังคมครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือข้อสิบครับ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างไม่มีมารยาทและไม่เคารพกฎกติกา กลุ่มพวกผมนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ